การฟังเทศน์อย่างหนึ่งการฟังธรรมอย่างหนึ่ง โดยมากเขาฟังทั้งเทศน์ทั้งธรรมไปได้ตัวคือมีการกระทำไปพร้อมๆกัน เทศน์หมายความเป็นเรื่องนิเทศนิทานมันเป็นเรื่องเราเรื่องให้ฟัง แล้วก็มีธรรมคือการนั่งสมาธิกำหนดจดจ่อพิจารณารู้ตาม ในสิ่งที่เพิ่นพูดเพิ่นกล่าวว่า เพิ่นกล่าวเรื่องอะไรเฮาก็สังเกต ฟังแล้วก็พิจารณาติดตามไปด้วย คือวันนี้บรรดาพวกเขาทั้งหลายแหล่ก็ได้อุตส่าห์มาโดยกำลังศรัทธา ได้ข่าวว่ามีงานบุญกฐิน แต่แล้วก็เป็นกฐินประเพณี กำหนดวันตายตัวไปเรื่อยๆแต่ใครจะต้องการมีศรัทธามาเอง โดยบ่ได้กำหนดจดจ่อหรือบ่ได้ ไปหมายไปจองไว้คือยังเขาทำกัน นี่ก็ได้นิดได้น้อยก็มาร่วมก็เป็นกฐินไปเลย ก็เรียกว่าเป็นเจ้าภาพกฐินหมดทั้ง ผู้ที่อุตส่าห์มา มีอะไรอะไรเขาก็เสียสละมาหมด แต่เมื่อมีวัตถุของก็เสียสละกำลังแรงกำลังความคิดความอ่าน เสียเวลามากก็เพื่อบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทำนองเดียวกัน ก็เรียกว่ามาเสียสละมาทำบุญ ทั้งสองอย่าง การบุญกฐิน ทุกปีก็กระทำกันมาเรื่อยๆนี่แปลกทุกปีหนึ่งสมัยที่ในหลวง เพิ่นมาทอดพระกฐินต้นก็คนขอเรือนมาวันหนึ่งเพราะว่ามันถือกับวัน ลอยกระทงเพิ่นสิไปลอยกระทงทางใดบุข้าง ก็เลยอนุโลมให้เพิ่น ก็มีครั้งเดียว นอกนั้นก็วันเพ็ญเดือน12ทุกปีทุกปีมา ทางวัดมา3 เสียบ40 ปีเลย แต่วันเก่าเป็นวันประเพณีไปเลยกฐินประเพณี คือให้โอกาสหมู่ได้ทำบุญสุนทานหมู่มีกำลังหน่อยกำลังเล็ก มีขนาดใดก็มาสมทบเขาร่วมเขาเอิ้นว่าเป็นของกฐินมาทำกฐินฐานคิดตามแบบของพระพุทธเจ้า สมัยก่อนเพิ่นได้ผ้าผืนหนึ่ง พ่อได้ตัดสบงจีวรก็เป็นกฐินคือกันเพิ่นเอิ้นซื้อผ้าเพิ่นละกฐิน แต่เครื่องบริวารต่างๆวันนี้ก็ตัดหามาตามกำลังศรัทธาความสามารถของแต่ละคน เรียกว่าเป็นการฝึกหัดเสียสละ ตามทั้งพุทธศาสนาหรือพุทธประเพณีเพิ่นกระทำมาโอ้ยหลายร้อยหลายพันปีแล้วสมัยครั้งพุทธกาลหรือก่อนนั้น พระพุทธองค์ทุกๆองค์ก็มีกฐินกันอยู่ประจำ เพื่อเป็นการฝึกหัดให้เฮ็ดทำผ้า สร้างผ้าให้เป็นผ้ากฐิน ผ้ามันมีหลายผ้า ถือว่าเป็นของที่มีอานิสงส์มาก ในระยะพระเจ้าประสงค์อยู่จำพรรษาครบไตรมาส3 เดือน ถ้าออกพรรษาแล้วก็มี ผู้มีศรัทธามาถวายผ้ากฐิน อันนี้คนถือว่ามีอานิสงส์มาก ฉะนั้นก็เลยถือเป็นประเพณีธรรมมาจนถึงระยะนี้บรรดาชาวพุทธ แต่ว่าศาสนาอื่นเขาไม่สนใจหรอก การนี้ความมุ่งหมายของพระพุทธองค์คนต้องการอยากให้ฝึกหัดจิตใจให้กว้างขวาง ให้รู้จักเอื้อเฟื้อเฉลี่ยแผ่แก่หมู่แก่คณะในบรรดาที่เกิดเป็นมนุษยชาติเสมอกัน หรือตลอดจนถึงสัตว์ สิงสาราสัตว์ทั่วไปบรรดาที่มีจิตวิญญาณ เพราะแต่ละชีวิตแต่คิดแต่ละดวงเนี่ยก็ต้องการความสุขความเจริญ จะไป เกิดอยู่ในภพใดภพใดก็ตามต้องการความสุขความเจริญอันเดียวกันหมด แต่ว่าสิ่งที่ผสมความมุ่งหมายที่เราต้องการไว้ ก็เป็นโดยเหตุคือการกระทำเรียกว่ากรรม ในการที่เรามากระทำแบบนี้เรียกว่าทำกรรมดี มาเสียสละ เพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ส่วนรวม เสียสละหมดทุกอย่างบ่ได้เกี่ยวข้องกับบ้านกับซองถึงแม้ว่ามีจิตใจคิดอยู่แล้วก็เราก็พยายามน้อมโน้มน้อมน้าวจิตใจมาทางนี้ จิตใจที่เสียสละได้อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นบุญกุศล เป็นจิต ที่เป็นกุศล ที่มีหน่อยมีมากแค่ไรก็อยู่กับเจตนาคือความคิดนึกของเขาเสียสละอันนั้นล่ะ หากเขาเสียสละในด้านภายนอกได้หลายฝึกหัดไปที่ละ ครั้งแต่ละข้าวตามกำลังศรัทธาหลายปีหลายเดือนได้หลายศาสตร์หลายภพ ก็เลยเป็นจิตที่กว้างขวางมีบริษัทบริวารมากมายสร้างบารมีไว้หลาย เป็นจังชัดว่าเป็นทานบารมี ท่านหน่อยท่านน้อยก็ตามไม่ก็ตามดอก เสียสละหมดทุกอย่าง ต่อไปก็พยายามเสียสละหนักเขาก็นั่นอีก ถ้าหากเขาเสียสละในด้านภายนอกซึ่งไม่ล้มไม่ล่าซึ่งเสียสละ <coughs> ข่มหงข่มอะไรในบ้านในสองมาหมดแล้ว ต่อไปทางพุทธศาสนาเฮามันเต็มไปด้วยการเสียสละให้เสียสละในสิ่งที่เกี่ยวพันกับจิตใจ แม้อย่างแน่นะเกี่ยวข้องกับจิตใจกิจการทุกอย่างมาร่วมอยู่ในจิตใจของเฮาแต่ละคน ลูกเต้าหลานเหลนอยู่ที่ใดแดนไหนก็มาร่วมอยู่ในจิตใจของเฮาแต่ละคน ทรัพย์สินเงินทองอยู่มุมใดแก่ใดก็มาร่วมอยู่ในจิตใจของเฮาแต่ละคนแต่เฮาเสียสละมาเป็น ประโยชน์ส่วนใหญ่ส่วนร่วมเลย ในทางศาสนาหรือเสียสละ สาธารณประโยชน์สงเคราะห์สงหาเวลาอันพันอย่าง มาในเฮาเสียสละออกจากจิตใจคือมันของที่บ่เป็นวัตถุเพิ่นเรียกว่านามธรรม แม่นหยังนามธรรมผู้ใดเคยมีเคยรู้จักบ่ คือของบ่มีรูปแต่มีความรู้สึกคิดนึกอยู่ในตัวของเฮา หนึ่งความทะเยอทะยานอยากในสิ่งต่างๆ แล้วก็ตลอดถึง หลายเรื่องซึ่งเฮาพอจะรู้จักเรื่องความขี้เกียจขี้คร้านมากง่ายความ ห่วงความอะไรน่านับประการธรรมะเพิ่นได้กล่าวว่าเป็นบรรดาพวก อำนาจฝ่ายต่ำหรือพวกกิเลสที่ดึงพาจิตใจไปในด้านฝ่ายต่ำนี่เพิ่นได้เสียสละทางนี้เขาหากบ่ได้เสียสละทางนอกเลย แต่ละคนจะต้องมีเพราะว่าเฮามาเกิดมาอยู่ในโลกกันนี่ต้องมีหมดบรรดาสัตว์ต่างๆก็มีหมด แต่เพิ่นมีวิธีการที่จะเสียสละออกจากจิตใจได้แบบของพระพุทธศาสนาเฮา คือพระพุทธองค์เป็นผู้นำ เป็นผู้ค้นคว้าพบค้นพ้อ ได้ประพฤติปฏิบัติพระองค์เองจนได้ สละดอกมัดทุกอย่างในด้านจิตใจจนจิตใจมีความบริสุทธิ์ผุดผ่องลอยเด่นอยู่ บ่มีอะไรไปแตะต้อง จนเป็นพี่พิจารณารู้จิตใจนี่แต่ก่อนเหลื่อมประภัสสรบ่มีอะไรไปปกปิดกำบัง ใสแจ๋วอยู่ตามหน้าที่ของใจ เรื่องจิตใจที่ขุ่นมัวเรื่องจิตใจที่มีความทะเยอทะยานอยากมีความมิจฉาอาฆาตพยาบาทจองเวรกันมีความอะไรเอารัดเอาเปรียบกันน่านับประการ มันเกิดจากสิ่งหนึ่งซึ่งแทรกอยู่ในจิตใจของเขา พระพุทธองค์เพิ่นได้ว่าเป็นกิเลส เป็นของที่นำดึงเข้ามาในด้านฝ่ายต่ำถ้าเรียกทางด้านฝ่ายโลกเพิ่นเรียกว่าเป็นพวกข้อหม้อล่ะเนี่ย คอยทำลายอิสระเสรีของคน เรียกว่าพวก ข้อหม้อพวกคอมมิวนิสต์พวกยุปาล่ะว่าหรือพวกนี้ก็จะว่าล่ะเขาเจ้าคอจะแก่แล้วก็จะว่าทำไม แต่ของเรานี่เฮาบ่มองเห็นด้วยตา เนื้อ ส่วนเพิ่นผู้มีตาในเพิ่นเห็น ซึ่งมันมาปกปิดกำบังบังไว้ ซึ่งเฮามีแต่ความรู้สึกคิดนึกซื่อๆคล้ายๆกับว่า มาปกปิดกำบังให้มืดมิด บ่มีแสงบ่มีรัศมีก็มองบ่เห็นหน้าเห็นหลัง อันนี้เพิ่นเรียกว่าจิตว่าใจภาษาธรรมดาเฮา แต่ทุกท่านทุกคนก็มีประจำอยู่แหละแต่ว่ามีจิตใจก็อยู่บ่ได้ ถ้าจิตใจออกจากร่างไปแล้วก็ ร่างกายนี่ก็ไปเดินเหินไปไสก็บ่ได้ ลมก็หายหายใจก็หายไปธาตุ ไฟก็หายธาตุลมก็แปรปรวนไป เขาก็เอิ้นว่าคนตาย มีจิตใจคล้องอยู่นี่แต่มันมีสิ่งเหล่านี้มาพัวพันปกปิดกำบัง เพิ่นเรียกว่ากิเลสตามภาษาธรรมะ กิเลสคล้ายๆก็เป็นมลทินหนึ่งมาปกปิดกำบังจิตใจไว้ ถ้าหากเขามีวิธีการที่จะเสียสละสิ่งเหล่านี้ออก ได้ พระพุทธองค์เพิ่นได้เสียสละไปแล้วและบอกหลักการวิธีการไปครบครันหมด แต่คนเฮาอยาก หังจะเสียสละเนี่ย เมื่อว่าตั้งแต่พวกฆราวาสญาติโยมพระเจ้าพระสงฆ์ หน่อยๆใหญ่ๆบวชเฮียนได้สำเร็จเป็นมหาจักรอะไรก็ตามเลยเป็นพระครูพระขั้นหัวหลานหัวเสือเป็นหัวใจก็ตาม แก้ว่าได้แรงขึ้นไปทางเก่า อันนี้เราตามความจริงนี่ ว่าเพื่อนบ้านทางพี่หรือว่าทางคนที่มีหรือว่าว่าจะ แต่ยังจะแก้ว่าได้ครับคนบอกไปอย่างนั้น นี่ปัญหาสำคัญ เราให้จะได้เสียสละของเรานี่ออกจากจิตใจเลย เริ่มแรกคนก็สอนแบบง่ายๆ พยายามเสียสละ ในของภายนอกถึงจิตใจไปยึดไปหมายไว้ เสียสละนั่นได้แล้วที่ได้น้อยได้หลายก็ถึงแม้มีความห่วงอะไรอยู่ก็เสียไป มาเนี่ยพยายามรักษากายวาจา ตลอดถึงจิตใจอันนี้คือเรื่องของศีล ว่าให้ทำไปตามอัตโนมัติให้ทำไปตามความชอบพ่อของตัวเองให้อยู่ในกรอบของศีล ศีลห้าก็ตามศีลแปดศีล10ก็ยังก็ตาม นี่ให้เขาอยู่ในศีลถึงคนว่างไว้ หลังจากนั้นเขาไปอยู่ในศีลขันธ์ในอย่างพวกของ ศีลพรหมจรรย์ตั้งแต่ศีลแปดศีล10ศีล227หรือศีล311อย่างภิกขุนี ภิกขุนีแต่สมัยก่อน อันนี้ถ้าเขาอยู่ในกรอบของศีล หรือเรียกอยู่ในสิกขาบทของศีลไม่ได้รวมคล้ายๆก็เป็นกฎหมาย ถ้าผู้ได้ลวงไปเป็นบาป กฎหมายลวงไปก็ผิดกฎหมายเขาจับเขาคุกเขาตารางไปละ ถ้าหากเข้ารักษาได้จังสั้น แต่ยังไม่ทันพ่ออยู่นี่ จนกลัวสิ มีสติสังวรระมัดระวังเอาคิดใจมาอยู่ในอารมณ์อะไรอันหนึ่งที่เรียกว่าสมาธิ การรักษาศีลก็เพื่อฝึกหัดสตินั่นแหละ รู้เรื่องตัวต้นเหตุใจมันคือจิตตัวมาตัวมหาเหตุเหตุปัจจโยตัวนี้แหละเป็นตัวเหตุใจของมู ตัวมหาเหตุ ที่ทำให้หลงทำให้รู้ก็อยู่กับตัวนี้ ให้พยายามกำหนดจดจ่อเบิ่งคิดตัวเองมันจะคิดไปใส่มาใส่หัวจักติดตามรู้ตลอด นี่วิธีการของมันเองครับ เป็นหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่มั่นเนี่ยเคยจับเส้นในพัน ไปหอด6 ทุ่มตี 2เพิ่นเคยเล่าให้ฟัง เพิ่นว่าสติกับคิดออกจากกันไม่ได้ เล่านี่ว่าเผยจักเสียมา22 ปีมันทั้งคืนทั้งวัน จิตกับสติเลยเป็นอันเดียวกัน พูดเมื่อมันของคอยรู้ยุ่งสั้นที่เดินที่เหินที่คบที่ฉันที่ป่วยที่ไข้ที่หนาวยังกระตับ ติดพันอยู่นำกัน เมื่อยุ่งสั้นบรรดากิเลสทั้งหลายอย่างนิวรณ์ ธรรมทั้งห้าก็ดีเรื่อง กิเลสหน่อยๆใหญ่ๆมันก็เข้ามาใกล้บ่ได้หรอก มีผู้คุ้มครองดูแลอยู่คือตัวสติ สติเป็นคนเทียบไว้คล้ายๆกับว่าไม้พายเรือเรือหน่อยกับเรือใหญ่กับพวกหางเสือ เรือแต่ว่ามีสิ่งเหล่านี้กดดันทำงานตามหน้าที่แล้วจะได้ต้อง ขวงล่าขวงปินโดนต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้ไปเพราะตามเป้าหมายที่เขาต้องการ นี่ชั้นใดก็ดีเรื่องของสติแต่ว่ามีเรื่องของจิตแต่ว่ามีสติแล้วก็ไปตามเรื่องมันแหละ ถูกปล่อยใจแบ่งสิมัดโลกว่าเป็นดิน ฉะนั้นพระพุทธองค์คนมากประพฤติปฏิบัติทดสอบคงแล้วพระจึงรู้ว่า ให้พยายามตั้งจิต ให้ มีสติอยู่ทุกระยะ เมื่อว่าอย่างสมัยโลกปัจจุบันสมัยนี้เด็กน้อยอยากคิดใจแตกหลาย คือมันปล่อยไปตามความเจริญของโลก ตานี่ก็เบิ่งซะยังเต็มทีหูนี่ก็ฟังซะยังเต็มแบบ ตาหูจมูกลิ้นกาย โอ้ยมันประสบกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนใจมันจะแล่นออกข้างนอก นะเขาก็ทำอารมณ์ ใจพอได้พักผ่อนมาพอจะมีกำลังวิ่งวนกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนหลายขาดหลายผก ก็เลยกลายเป็นโรคประสาทเรื่องโรค พยาบาลโรคประสาทหลายเลยนี่มันเลยกระแหน่นนี่สมุน นะเขาย่างมาเป็นประสาทร้อนๆกับมหาสุข ของมึนของเมายาฟินเฮโรอีน ดมทินเนอร์ทินหน้าหน้านับประการไปเลยพ่อแม่สอนก็บ่ได้ นะเขาที่ขาหอดพ่อหอดแม่หรอก ปล่อยใจไปแล้วก็เลยไปถึงขนาดนั้น สมัยการศึกษาสมัยก่อนกำลังเจริญในด้านภายโลก มันเอาวัฒนธรรมทางต่างประเทศคุณมา สอนธรรมะได้เห็นเราว่าเป็นของมีค่า แต่พอได้เรียนธรรมะเขาไปบวชไปยังไงเรียกว่าเป็นคนคือคนเขาไปแหละล่าสมัยไป แต่เดี๋ยวนี้หันกลับมาเพิ่งศีลธรรมเลยกฎหมายตั้งไว้หลายโพด สมัยก่อนเคยพูดกันแล้วก็ดร.ก็จะเป็นรัฐมนตรีศึกษา แต่ว่าสู่สมัยดร.ไม่เขาว่าอะไร หันเอาธรรมะมันไปแทรกเขาในการศึกษา แผนการศึกษาแต่ละปีเขาว่าอยากย่อมบอกเขาว่าเอาแต่ของทางประเทศนอกมา เนี่ยไปหลายมันก็เลยไปทางนอกเท่านั้น เพราะว่าธรรมะของพระพุทธองค์เพิ่นสอนจากจิตใจของคนนี่สอนเราคิดเราใจคน บ่มีทางล้าสมัย เมื่อว่าชาติใดภาษาใดเราเกิดขึ้นมาในโลกขึ้นชื่อว่ามีจิตวิญญาณเราจะต้อง มีการประพฤติปฏิบัติหลักการวิธีการในด้านจิตใจนี่ซึ่งที่เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์ แบบของพระพุทธเจ้าพระเจ้า แต่เอาทางโลกมันก็ดีอยู่ทางนั้นในสร้างวัตถุภายนอกไปใหญ่ตู่ แต่แล้วมันสร้างของนอกเก่งเลยอย่างพวก ดาวท่องดาวเทียมอพอลโลเป็นเล่โลกเข้าไป มุดดำดำดินเบิดโทรเลขโทรทัศน์โทรพิมพ์โทรสารนานับประการ สร้างได้เยอะข้างนอกแต่บ่สร้างข้างในสมัยข้างพุทธกาลเพิ่นเครื่องมันนั่นบ่มีแต่เพิ่นรู้ได้หมดเนี่ย จะได้ยังรู้ได้ก็คือมาเอาใจเอาสติกับใจมาอยู่ร่วมกันนี่ จนลงเป็นสมาธิว่างจากอารมณ์ทางนอกหมด ความรู้ทางในมันก็รู้ท่านออกจากนอกเลยก็ไปรู้ทางใน ถ้าหากเขายังอยู่แต่รู้อยู่แต่ทางนอกก็รู้แต่ของนอกก็แค่นี้แหละ ตาก็เบิ่งแต่ของนอกหูก็ได้ยินแต่เสียงทางนอก ทั้งลิ้นทั้งกายทั้ง อย่างทุกอย่างก็เบิ่งแต่ของทางนอกเข้าไปทางในบ่จักเรื่อง ก็เรียกว่าเข้าไปหาโลกวิญญาณบ่ได้ ถ้าหากเขามีสติกำหนดจดจ่ออยู่ในจิตใจว่างจากโลกนี้ไปแล้ว โลกวิญญาณก็ฮู้จักกันตอนนี้แห่งหลายก็คนในโลกนี้ วิญญาณมันน้อยๆนิดเดียวนี่ เมื่อว่าตั้งแต่โลกวิญญาณน่ะก็ลงไปหลายโลกเลยพวกอบายโลกพวกนรกพวกเปรตพวกอสุรกายพวกกำเนิดสัตว์เดรัจฉานทุกประเภท ถึงมาหามนุษย์ก็ดี ออกจากมนุษย์ก็ชากามาพจรสวรรค์หกชั้น สวรรค์ตั้งแต่จาตุมกันไปจนชั้นสุดท้ายพรหมโลกก็16ชั้น อรูปภพมีเกิน ที่สั้นนักเขาโลกก็จะโลกอีกแปดชั้น โลกวิญญาณมันเป็นโลกค่อยๆโลกหลายหลายก็โลกธรรมดา พระพุทธเจ้าพระเจ้าพ้นเดินมาฮอดพุ่นแล้ว เพิ่นจึงสอนให้แก่บรรดาผู้ที่เกิดขึ้นมา สุดท้ายภายหลังให้นำหลักการแล้วนี่ไปประพฤติปฏิบัติฝึกหัดกายวาจาจิตใจของเฮานี่ ให้เห็นทั้งทางนอกเห็นทั้งทางในจิตใจจะได้ควบคุมติดสะสางจิตใจให้เกิดความบริสุทธิ์ผุดผ่อง การจิตใจบริสุทธิ์แล้วเมื่อใดเห็นทั้งโลกนอกโลกในแล้วบ่ได้ไปตื่นหรอกสร้างกองทุกข์ บ่ได้ไปสร้างกรรม สร้างบาปสร้างกรรมทับถมตัวเองอยู่แต่ละคนเฮา วิ่งไปตามวิสัยของโลกกันว่ามีบ้านมีซองก็เป็นสัตว์ก็มีครอบมีครัวก็เป็นแนวนั้น ยุ่งเหยิงกันอยู่จมทุกข์จมยาก อันไหนก็ไปบ่รอดแต่ว่าเพิ่งพิงอาศัยธรรมะของพระพุทธองค์อยู่สัตว์ ครับแต่คนสั่นต่ำตลอดถึงขั้นสูงสุดเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ทุกประเภท ผู้มาศึกษาแล้วก็คงจักเรื่องแต่หากประพฤติปฏิบัติบ่เห็นใจมันก็เลยบ่อยากลง นึกว่าเป็นโลกมันดีอยู่พอแห้งแล้ว ใจมันคิดไป ความคิดเพิ่นก็ใจก็ได้หลงความคิดเจ้าของใจคิดไปก็หลงความคิดเจ้าของไปเลย แต่โลกทั้งหลายแหละมันจะไปตกนรกกับวิถีสัตว์สิงสารสัตว์ทุกอย่างแน่นอยู่ทั้งดินทั้งน้ำทั้งบก ไม่รู้สึกตัวหรอกเสือ แต่ธรรมะหนทางซึ่งพระพุทธองค์บัญชีไว้แล้วหาคนจะเห็นยาก เพราะว่าอย่างอื่นมันมีกำลังหนักกำลังหลาย หนึ่งบ่ แม้แต่แค่ผู้ที่มาทำบุญสุนทานปีละครั้งก็เลยโอ้โหยากที่ตาย เกือบล้มเกือบตายว่างภาระดังนั้นนี่ก็อันพันอย่าง บางคนก็มาบ่ได้เฉยเลย ผู้ใหญ่นั่นก็บ่มาเฉยเลยแหละ มัดอยู่รอเฮียนนั่นก็ไปบ่ได้เลย อยู่รอบ้านเจ้าของ ติดพันได้เหตุการณ์อย่างอื่นน่าประการของพวกนั้นก็ดีอยู่ ของข้างนอกก็ได้ทำได้ประโยชน์จักน้อยก็เท็จจริง แต่เห็นว่าได้ก็ได้กลับเป็นโทษเนี่ย ดึงจิตใจเข้าไว้ได้บัด เพราะปัจจัยทั้งหลายแหล่แล้วนี่ก็เพื่อที่ใส่อยู่ในระยะที่มีร่างกายคิดใจอยู่นี่แหละ ให้เป็นประโยชน์ เครื่องอุปโภคบริโภค การให้ร่างกายเขาบ่มีแล้วเอาไปแล้วบ่ได้บ่นี่ก็ต้องว่างไว้กับโลกกันนี่เพราะว่าของของโลก เขาไปอยู่โลกอื่นก็บ่ได้เอาไปแล้วก็พวกอยู่ไปแล้วเอาไปจะไปไปก็ไปแล้ว เขาก็ไม่อยากได้สับไปเห็นโลกน้อยไปกันหมู่นี่มันดีกว่านั้นอีก ถ้าหากใจเขาเห็นอย่างนั้นมันก็สบายสอนกันง่าย พวกลักซกชกห่อที่ชิ่งเวงล่าปนสะดมมันเลยโอ้ยบ่มีหรอกเอาละรับเปรียบกัน ฆ่ากันทำร้ายกันสงข้องสงข้ามฆ่ากันทำร้ายกันมันบ่มี เพราะเห็นความจริงนี่อันนี้มันอาศัยว่าสิ่งแนวหนึ่งมัน มาโดนบันดาลให้เป็นไป เรียกว่าตัวกิเลสคืออำนาจใครทำคนมาโลภ โกรธหลงภาษากันว่าอย่างนั้น คือมันมีฤทธิ์เป็นของธรรมชาติของมันอยู่แล้วของเราคล้ายๆก็ว่ายาพิษ ยาพิษชนิดนี้มันฤทธิ์มันจะต้องเป็นอย่างนี้ผู้ใดมากินก็เป็นคือกันเนาะ เจ้าฟ้ามหากษัตริย์กินก็เป็น คนขอทานกินคือกันคือจังเหล่าที่มันเมา ผู้ใดมากินเป็นนะพระอรหันต์กินก็เมาเกือบตายคือกัน พอแร่ธาตุมันรักษาธรรมชาติของมันเลย รสชาติแต่ละอย่างอย่างเกลือคือกันหมด ของเผ็ดคือของขมคือกัน ลักษณะของบ่ดีเนี่ยพวกบรรดากิเลสต่างๆของพระพุทธเจ้ามันก็ สอนไปแล้วผู้ใดประพฤติปฏิบัติเกิดขึ้นรสชาติมันยังมีอยู่ในหันล่ะเขามองไปเห็นด้วยตาเนี่ย แต่ทางในเพิ่นเห็น สิ่งเราเนี่ยต้องศึกษาให้เขาเข้าใจบรรดาพวกเขาชาวพุทธ ถ้าว่าเข้าใจกับเขาทำบุญสุนทานตามแบบของพระพุทธองค์ซึ่งเคยสั่งสอนไว้ก็ดี อันที่อยู่ไกลก็ตามอยู่ไกลก็ตามเป็นการทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ไม่มีผู้ใดจะขายกุฏิศาลาขายโบสถ์ขายสิมมันไม่ได้เป็นของกลางไว้เสมอ เกิดมาหลายโสคนก็จะเฮ็ดไว้เต็มอยู่ยังอยู่บัดเขาห้องก็มีโบสถ์ตั้งไว้ก่อนเมืองกรุงเทพ200 กว่าปี ก็จะว่าได้ขายเฮ็ดเพื่อส่วนรวมในการทำบุญสุนทาน ผู้ใดเอาหนีจากนี้ไปเป็นพระเป็นสงฆ์หรือเป็นญาติเป็นโยมก็เป็นกรรมเอง พอยกใส่หัวใส่เก้าว่าเสียมาท่านใส่ส่วนร่วมตัวสิ เอาไปเป็นของส่วนตัว แต่เป็นบาปเป็นกรรมของผู้นั้นเองพระพุทธเจ้าเพิ่นไม่ได้ห้าม ก็ชี้แจงว่าเหตุแบบนั้นมันบาปแบบนี้มันเป็นบุญเพิ่นก็บอกให้ท่าน ของเรานี่จะไปทำอยู่ไกลอยู่ไกลปานนี้ก็ตามอยู่มุมไหนก็ตามมันก็สะท้อนกลับมาสู่ใจเฮานี่หมดนั่นแหละ คล้ายๆกับของข้างนอกที่เฮาถืออยู่ในใจ สร้างบุญอยู่เมื่อไหร่ก็ขึ้นมาอยู่ในจิตใจของเฮา สร้างของบ่ดีก็ขึ้นมาอยู่ในใจนี่หมดอันนี้สิหลายก็กันแย่งกันเอาแบบมันแย่งที่นั่งกัน อันนี้แนะนำหลักการเยอะทั่วๆไปให้ฟัง ให้บรรดาที่พวกเข้ามาร่วมกัน เห็นที่สมควรกับการเวลาที่ได้ละกันก็เช่นนี้ไปก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ งอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาทุกทิพาราตรีกาลเทอญ